สองคันนี้หกพันหกอาจารย์
อืม
คันละสองแสนสอง
คันละสองแสนสอง
เออเออคันนี้
ยางไหม
แม่นบ่วะคันละสองแสน
สองคันนี่คันละสองแสน
แม่น
เบิ่งดิรถพูดอ่ะ เอ
หกพันหกเลยสองคัน
้ย ว่างเบิดสุลัมดิเนี่ย แม่นว่าหรือติดไปแล้วคันนั้นน่ะ
ว่างอยู่ครับ
ตัวคีบเนี่ยก็ยังว่างอยู่เนาะตัวนั้นสี่สิบเท่าไหร่วะ
สี่สิบพอดี
ตัวนั้นสี่สิบพอดี
แม่น
เออลงไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ
แล้วก็ ขอบเฟืองให้
แต่ตัวนี้ตัวนี้รถเป่า
สามแสน
เอาอัพใกล้ๆกันรถเป่าเริ่มตั้งแต่ขั้นพูดมาเนี่ยตัวนั้นลงไปในคลิปก่อนหน้านั้นเนาะ
ครับหกพันหกคันสองแสน
สองแสนคันแรกนะที่ซี่ไปนะคันแรกสองแสนรถเป่า ตัวนี้
ตัวกลางแสนหกหมื่นห้าพัน
ตัวกลางนี่แสนหกหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
ยางมันบ่สวยปานใด
ครับ
ส่วนลำนี้ที่มาใหม่นี่
คันนี้สองแสนสามหกหนึ่งศูนย์
อึ๊บ สองแสนสามเบิ่งด้วยตัวนี้ยังบ่ได้ย่างอ้อมให้เบิ่งอยู่ ตัวนี้สองแสนสาม เก็บสีใส่ยางให้ไหมเครื่องเกียร์อะไรเช็คได้ไปแล้ว
เครื่องฟิตใหม่แล้วครับ
เครื่องฟิตให้ไหมพร้อม
ครับ
เก็บรายละเอียดสาดสีให้สวยงามแล้วใส่ยางให้ไหมแล้วหน้าหลัง ตัวนี้เป็นเครื่องหกพันป่ะ
หกหกหนึ่งศูนย์ครับ
หกหกหนึ่งศูนย์เสือลาย เครื่องฟิตให้ไหม อืมตัวฟ้าหน้ากากนี่มันมีอยู่เนาะ
มีครับ
อืม คันหน้าเดิม กระจังสวย รอบคัน เสือลาย ตัวนี้สองแสนเท่าไหร่ก็
สองแสนสาม
สองแสนสาม ต่อรองได้ อ่ะมาคันนี้
คันละสองแสนครับ
สองแสนตัวนี้คันละสองแสน สองลำนี่ตัวนี้เป็นเครื่องหาพันบ่คืออะไร
หกพันหกครับ
เครื่องหกพันหกคือกัน
บ่อันนั้นหกหนึ่งศูนย์
โอ้
ตัวนี้หกพันหก
ตัวนี้หกพันหก สองลำนี่ตัวนี้คือกันสองแสนคือกัน
แม่นครับ
ตัวนี้ยังน้อยอยู่เนาะ
หกหกหนึ่งศูนย์ด้วยกัน
หกหกหนึ่งศูนย์
อ๋ออ๋อหกพันหก
หกพันหกคือกัน
นะครับ
หน้ากากทรงนี้
หน้ากากเป็นของฟอร์ดซีรีส์ครับ
โอ้ เป็นฟอร์ดป่ะเนี่ยเป็นรถฟอร์ดป่ะ
ฟอร์ดครับ
ต่อใส่ทรงนี่ให้
เขาใส่หน้ากากมาจากบริษัทเขา
โอ้ ทรงโหดดุยานให้เธอหรอก ทรงเดิมมันบ่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ กูหากูเห็น นี่ได้มันแปลกๆว่ามันรถ ทรงเลย โอ้ สองแสน
ครับตัวเปล่า
รถเปล่าสองแสน นี่เลยนี่เลย เครื่องดี
ดีทุกขั้นครับ
อืม ที่ถามหารถเป่านะครับรถเป่าเห็นว่างที่นี่นะห้าหกเจ็ดคัน แปดเก้าสิบคันได้ เออ
แล้วก็มีหกพันหกอีกคันหนึ่ง
หกพันหก
มีด้านหน้าพานหลัง
เอ้ยได้มาแล้วค่ะไหลต่อ
ด้านหน้ากับพานหลัง
อัปเดต ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าพันหลัง
ครับ
ตัวที่เขาบอกไปว่าหันบ่ได้อุปกรณ์นี่เนาะ
แม่น ตัวนี้สองแสนสี่ครับ
สองแสนสี่
ด้านหน้าพานหลังมีโฮมให้
ด้านหน้าพันหลัง
รถหกพันหก
มีโฮมให้เครื่องหกพันหกตัวเต็ม เต็มสูตร เครื่อง ที ห้า สองแสนสี่อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังให้
แม่นครับ
เครื่องดีอยู่
ดีครับ
เช็คเรียบร้อย เครื่องเกียร์ดี ยางเต็มยางใหม่
หันหลังเลือกได้
ผ่านหลังเรียกได้
ครับ
มีให้เรียกอีก โอเค โอเค ตัวนี้รถยกมั้ง
รถ ตัก
โอ้ ตัวนี้รถตัก
นี่ด้านหน้าพันหลังสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รถคีบตัวนั้นสองแสนเออสี่แสนถ้วน
แม่นครับ
สี่แสนถ้วน ตัวนี้รถคีบตัวนี้
สามแสนห้า
สามแสนห้า คีบตัวนี้สามแสนห้าตัวนี้เป็นคีบกลางนะครับ
ครับ
คีบกลาง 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 สามแสนห้า ขั้นหนาแต่งใส่แล้ว ขั้นหนาขึ้นมายังก่อน
ข้าง รถ บรรทุก
ใส่ขั้นสิบล้อให้แล้ว
ครับ
ที่เพิ่นมัก แล้วก็ฟอร์ด ตัวนี้ฟอร์ดนิว
ครับ
สองเผา ตัวนี้เท่าไดครับเนี่ย
สามแสนสามครับ
สามแสนสาม ให้ทำหาฟอร์ดสองเผา สามแสนสามถ้าเป็นเครื่องเครื่องมันจักแรงอีกอย่างจังไง
หกสิบห้าแรงครับ
หกสิบห้าแรง
รุ่นสามเก้าสามศูนย์
รุ่นสามเก้าสามศูนย์
ครับข้างหน้าคาราโล
ข้างหน้าเป็นของคาราโด
ครับ แล้วก็ หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์
ตัวข้างใน ตัวอยู่ในเนาะ
แม่น
เอาไปเบิ่งตัวในกันตัว ตัวนี้ตัวนี้ยังบ่ทันมาเอาบ่คือเห็นคันเดียวอยู่นะ
เอาไปแล้วคันหนึ่ง
เอาไปแล้วคันหนึง ตัวนี้ยังเหลืออยู่ยันมาหน่อย
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้า
แม่นสองเท่า
สองเผาเก้าหมื่นห้า เอาบ่ว่าจะเป็นโรตารี่พวกอ่า ผานอุปกรณ์คีบนะครับ รีวิวไปแล้วไล่เบิ่งคลิปเอา นะครับอย่างเก่าอย่างใหม่ เอาไปเบิ่งข้างในเหลืออีกคันหนึ่งตอนนี้มันสิหลุดจำนำเนาะ มันสิหลุดมันสิหลุดมันสิหลุดจองไปดอก ไปเบิ่งข้างในกัน